สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวคิมจะมาสอนนะครับ พวกเราส่งการบ้านนะครับ หนึ่งวิธีง่ายๆนะครับ ไปดูกันนะครับว่าวิธีการส่งการบ้านแบบใหม่ที่คิมจะให้พวกเราลองทำดูนะครับ มีวิธีการทำแบบไหนนะครับ เตรียมคลิปมาได้เลยที่จะส่งการบ้านเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะครับหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเตรียมคลิปไว้เลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับ สมมติว่าเราจะส่งการบ้านเราก็จะเข้าไปที่ Facebook ของใครของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เข้าไปที่ Facebook ปุ๊บนะครับ แล้วก็ส่งนะครับ แล้วก็จะมาโพสต์รูปภาพนะครับ สมมติว่าคิมจะส่งเป็น คลิปวิดีโอเนาะเราก็เลือกมาคลิปวิดีโอใช่ไหมสมมุติว่าคิมจะส่งคลิปนี้สมมติว่าอันนี้มันเป็นคลิปเนาะ เงี้ยแล้วก็จะโพสต์อย่างนี้ใช่ไหมครับ ปกติเราโพสต์แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เปิดตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นสาธารณะเนาะให้เลือกเป็นค่าสาธารณะนะครับ ก็กดเรียบร้อย แล้วก็เขียนข้อความไป นะครับ ส่งการบ้าน แต่ว่าเม้นก็แล้วแต่ทุกท่านจะเม้นว่าไปนะครับสมมติว่าคิมจะบอกว่าส่งการบ้านนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับ ต่อไปคุณคิมก็จะใส่ at sign ใส่มาที่เพจนะครับ เลือกเพจก็เป็นครูคิม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ขึ้นก็พิมพ์ไปให้เยอะที่สุดนะครับครูคิม มันก็จะขึ้น list แบบนี้นะครับทุกท่านก็ติ๊กเลือกเอาว่าเจอละก็คลิกเลือกเอา เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเช็คว่าได้หรือไม่ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นตัวสีเทาๆจางๆแบบนี้ นะครับ ท่านก็ โพสต์ไปเลยนะครับ กดโพสต์ กดโพสต์เนาะปึ้ง อย่างนี้ นะครับแบบนี้เลย เสร็จแล้วครูคิมก็จะรู้ว่าทุกท่านส่งการบ้านมาแล้วครูคิมก็จะไปตรวจตรงที่เพจของครูคิม นะครูคิมก็จะไปตรวจเพจเสร็จปุ๊บ มันก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับของครูคิมนะ มันก็จะวิ่งมาแถบในหน้าเพจของครูคิมนะ ก็จะวิ่ง มาถึงตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแถบเมนูชุมชน นะครับ แล้วก็จะมีการบ้านที่ทุกท่านส่งมาเนี่ยนะครับเนี่ยทุกท่านส่งมาอย่างพี่แอนพี่แอนก็จะโพสต์หน้าเฟซพี่แอนนะครับ แล้วก็แท็กครูคิมแอโรบิกมันก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แค่นี้เองนะครับสำหรับใครที่ยังแท็กมาไม่ได้ก็คือว่ามันต้องเป็น สีน้ำเงินก่อนนะครับ ชื่อครูคิมแอโรบิกจะกลายเป็นสีน้ำเงินอันนั้นถูกต้องแล้วนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ วิธีการง่ายๆ ส่งการบ้านแบบนี้เลยนะครับ